หน่วยที่ 2 คอมพิวเตอร์กับการแก้ไขปัญหา หรือที่เราเรียกว่า Algorithm สาระการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนนี้ก็ประกอบด้วยการใช้คอมพิวเตอร์ในการแก้ปัญหา ความหมายของ Algorithm คุณสมบัติของ Algorithm มีอะไรบ้าง ประโยชน์ของ Algorithm ขั้นตอนการเขียน Algorithm แล้วก็หลักการในการเขียน Algorithm รูปแบบการเขียน Algorithm การวิเคราะห์ Algorithm และก็เครื่องมือการเขียน Algorithm การเขียนโปรแกรมจะประกอบด้วยการรับข้อมูล การประมวลผลและการแสดงผลลัพธ์ ซึ่งก่อนที่จะเขียนโปรแกรมจะต้องรู้ว่ามีปัญหาหรือเรื่องที่จะทำการแก้ไขเป็นเรื่องอะไร แล้วจึงเขียนลำดับขั้นตอนเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว ซึ่งขั้นตอนนี้เราเรียกว่า Algorithm ซึ่งจะมีอยู่ 3 แบบด้วยกัน ก็คือแบบบรรยาย แบบผังงาน และก็แบบรหัสเทียม หรือที่เราเรียกว่ารหัสจำลองก็ได้ การใช้คอมพิวเตอร์กับการแก้ปัญหา การใช้คอมพิวเตอร์กับการแก้ปัญหาเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล การประมวลผล การจัดเก็บ การจัดการหรือการกระทำกับข้อมูลข่าวสาร โดยใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ ในการปฏิบัติงานเพื่อให้ได้สารสนเทศ หรือความรู้ที่นำมาใช้ในการตัดสินใจ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตและเผยแพร่แก่ผู้อื่น ได้เกิดความรู้ความเข้าใจร่วมกัน มาดูความหมายของ Algorithm Algorithm นั่นก็คือขั้นตอนวิธี ซึ่งถ้าจะขยายความว่า Algorithm ก็หมายถึงลำดับของขั้นตอนเชิงคำนวณ ซึ่งจะทำการเปลี่ยนข้อมูลเข้าหรือ Input เนี่ยของปัญหาไปเป็นผลลัพธ์ที่ต้องการก็คือ Output โดยขั้นตอนต่างๆใน Algorithm เป็นขั้นตอนที่ใช้หลักการคำนวณหรือกล่าวได้ว่าขั้นตอนเหล่านั้น สามารถนำไปเขียนคำสั่งที่ทำงานด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ ทั้งนี้อาจเลือกใช้ภาษาหรือภาษาอังกฤษนะอาจจะเลือกภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษตามความถนัดเพื่อนำเสนอขั้นตอนของกิจกรรมก็ได้ มาดูคุณสมบัติของ Algorithm 1 เป็นกระบวนวิธีการที่สร้างขึ้นจากกฎเกณฑ์ 2. การเขียน Algorithm ต้องไม่คลุมเครือ 3. ต้องมีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน 4. กระบวนการต้องให้ผลลัพธ์ตามที่กำหนดในปัญหา และ 5 Algorithm ต้องมีจุดสุดท้ายของการทำงาน ประโยชน์ของ Algorithm ก็คือ 1. ทำให้ไม่สับสนกับวิธีการดำเนินงาน 2. ทำให้ปัญหาลดลง หรือสามารถค้นหาต้นเหตุของปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ขั้นตอนการเขียน Algorithm ก็ 1 มีขั้นวิเคราะห์ผลลัพธ์นะหรือเราเรียกว่า output analysis 2. ขั้นวิเคราะห์ข้อมูลก็คือ data analysis ก็เป็นการวิเคราะห์ปัญหาอย่างถี่ถ้วนนะและพบว่าในตัวปัญหานั้นจะมีส่วนที่บ่งบอกข้อมูล ซึ่งอาจจะเป็นการบอกข้อมูลมาโดยตรงในรูปแบบของตัวเลขตัวอักษรข้อความ หรืออาจบอกเป็นนัยๆถึงที่มาของข้อมูลเป็นการชี้แนะ อาจจะไม่ได้บอกตรงๆก็ได้ 3. ขั้นวิเคราะห์การประมวลผลนะ process analysis อันนี้เป็นขั้นคิดวางแผนการแก้ปัญหา ซึ่งอาจจะมีหลายทางเลือกด้วยกัน มาดูหลักการในการเขียน Algorithm 1. ต้องใช้เวลาในการประมวลผลน้อยที่สุด 2. ต้องใช้หน่วยความจำน้อยที่สุด 3. ต้องใช้เวลาในการเขียนโปรแกรมน้อย นะไม่ต้องใช้เวลานาน 4. ต้องเข้าใจได้ง่าย มาดูรูปแบบของการเขียน Algorithm ก็คือ 1 แบบลำดับนะ sequential ก็คือมีลักษณะการทำงานจะเป็นไปตามขั้นตอนก่อนหลังต่อเนื่องกันไปเป็นลำดับ โดยการทำงานแต่ละขั้นตอนต้องทำให้เสร็จก่อนแล้วจึงไปทำงานขั้นตอนต่อไปได้ มาดูตัวอย่างที่1นะรูปแบบการเขียน Algorithm รูปตัวอย่างที่ 1 การเขียน Algorithm แบบลำดับการทอดไข่เจียว เริ่มต้นนะ2หยิบไข่ไก่ตอกไข่ไก่ใส่ภาชนะปรุงรสด้วยคลุกเครื่องปรุง ตีไข่ด้วยช้อนส้อมนะ ตั้งกระทะบนเตาเปิดแก๊สและติดไฟใส่น้ำมันพืชนำไข่ที่ปรุงรสแล้วใส่ลงกระทะที่ร้อนทอดจนสุกตักขึ้นใส่จานที่เตรียมไว้จบการทำงาน ไม่ต้องไปถึงขั้น กินนะ <laughs> ไม่ต้องถึงขั้นรับประทาน นะเอาแค่นี้นะครับ อันนี้พูดถึงขั้นตอนการทอดไข่เจียวเฉยๆ อันที่2แบบทางเลือก decision นะ อันนี้ก็จะมีเงื่อนไขที่เป็นตัวกำหนดเส้นทางการทำงานของกระบวนการแก้ปัญหาโดยตัวเลือกนั้นอาจจะมีตั้งแต่2ตัวขึ้นไปเช่นสอบข้อเขียนคะแนนเต็ม50ได้คะแนน30สอบผ่านถ้าต่ำกว่า30สอบไม่ผ่านอย่างนี้เป็นต้น ดูตัวอย่างที่2การตัดเกรดวิชาคอมพิวเตอร์เห็นไหมเริ่มต้นคะแนนสอบของนักเรียนตรวจสอบคะแนน ถ้ามากกว่า50สอบผ่านถ้าน้อยกว่า50สอบตกประกาศผลจบการทำงาน มาดูรูปแบบ Algorithm แบบที่3การทำซ้ำนะ repetition อันนี้ก็จะคล้ายกับแบบทางเลือกคือมีการตรวจสอบเงื่อนไขแต่ต่างกันตรงที่เมื่อมีการทำงานตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดโปรแกรมจะกลับไปทำงานอีกครั้งคือวนการทำงานไปเรื่อยๆแต่ถ้าไม่ตรงก็จะหยุดทำการทำงานอย่างนี้เป็นต้น นี่ตัวอย่างนะ อันนี้ก็คือการซื้อมังคุด1กิโลกรัมเริ่มต้นหยิบถุงพลาสติกหยิบมังคุดใส่ตรวจสอบเงื่อนไขถ้าน้อยกว่า1กิโลกรัมก็ใส่มังคุดต่อ แต่ถ้าเท็จก็หยุดพอดี1กิโลกรัมนะจ่ายเงินให้กับผู้ขายจบการทำงานการวิเคราะห์ Algorithm 1อะไรเป็นข้อมูลเข้า วิธีการประมวลผลที่จะนำมาซึ่งคำตอบอะไรเป็นข้อมูลออก ตัวอย่างที่ 2.4 การหาค่าเฉลี่ยของคะแนนวิชา นะ อันนี้ก็ดูนะการวิเคราะห์ Algorithm ข้อมูลเข้าคือคะแนนของนักศึกษาแต่ละคน ประมวลผล ข้อมูลออกก็คือพิมพ์ผลลัพธ์ออกมา หรือการคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยม นะการวิเคราะห์ข้อมูลเข้าก็คือความสูง นะก็ต้องมีความสูงมีความยาวของฐานประมวลผลคำนวณด้วยสูตรคำนวณว่าอะไร นะ ข้อมูลออกแสดงค่าพื้นที่สามเหลี่ยมที่หน้าจอ มาดูเครื่องมือที่ใช้ในการเขียน Algorithm อันหนึ่งเขียนแบบบรรยาย narrative description นะ อันที่สองนี่การบรรยายหนึ่งแบบเมื่อสักครู่นะคือการบรรยาย นะเริ่มต้นแล้วก็ end จบ ข้อดีของบรรยายก็คือง่าย ในการเขียนนะเนื่องจากภาษาพูดนะคุ้นเคยอยู่แล้วดังนั้นจึงง่ายในการเขียนบรรยาย แบบเมื่อสักครู่การทอดไข่เจียวเนี่ยนะฮะ แต่ข้อเสียคือขอบเขตของการบรรยายกว้างเกินไป ยากต่อการเข้าใจยากในการตรวจสอบความถูกต้องยากในการแปลงเป็นโปรแกรม การปลูกต้นไม้แสดงขั้นตอนการทำงานด้วยการเริ่มแบบบรรยายเนี่ยโดยตัวอย่างขุดหลุมใส่ปุ๋ยนำต้นไม้ลงหลุมกลบดินปักหลักยึดต้นไม้รดน้ำเห็นมันกว้างมันกว้าง นะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งการต้มบะหมี่หาบะหมี่มาหนึ่งซองฉีกซองบะหมี่ฉีกซองเครื่องปรุงเท ต้มน้ำร้อน เทลงถ้วยปิดฝาไป3 นาทีเปิดฝาแล้วรับประทานนี่คือการแบบบรรยายอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งคือการบวกเลขอันนี้ก็อีกเป็นการบรรยาย นะอันนี้ก็คือหาค่าเฉลี่ยนี่ก็เป็นตัวอย่างครับเห็นไหมมีตัวอย่างให้ดูเยอะนะ การต้มไข่นะ ทีนี้มาดู Algorithm แบบผังงานบ้าง flowchart อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการทำงานในลักษณะรูปภาพหรือสัญลักษณ์นะก็จะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะข้อดีก็คือใช้สัญลักษณ์ใช้ลูกศรกำหนดทิศทางมีคำอธิบายสั้นกระทัดรัดมีความระเบียบเรียบร้อยสะอาด ทุกแผนภาพต้องมีลูกศรแสดงทิศทางเข้าออก ผังงานควรสมดุลระหว่างซ้ายและขวาไม่ควรโยงเส้นเชื่อมผังงานที่อยู่ไกลๆมากควรใช้สัญลักษณ์จุดเชื่อมต่อแทนผังงานควรทดสอบความถูกต้องของการทำงานก่อนนำไปเขียนโปรแกรม ข้อดี เข้าใจได้ง่ายตรวจสอบความถูกต้องได้ง่ายพัฒนาโปรแกรมได้ง่ายง่ายต่อการบำรุงรักษาโปรแกรม นี่ตัวอย่างการ เขียนผังงาน นะอันนี้ก็คือสัญลักษณ์เริ่มต้นเนาะขุดหลุมใส่ปุ๋ยนำต้นไม้ลงหลุมกลบดินรดน้ำอันนี้เป็นทางเดียวเนาะเงื่อนไขเดียว อันนี้ก็จะมี2เงื่อนไขละจริงคำนวณแบบนี้ไม่จริงก็คำนวณแบบนี้นะแล้วจบการทำงาน มาดูเครื่องมือที่ใช้ในการเขียนผังงานเห็นไหมครับก็อันนี้คือจุดเริ่มต้นนี่คือกระบวนการนี่คือการตัดสินใจ ก็มีเยอะแต่ที่ใช้บ่อยๆก็จะมีอยู่ 3-4 ตัวเท่านั้นแหละนะครับ นี่มาดูแบบที่ 3 แบบรหัสเทียมหรือ pseudo code นะหรือรหัสจำลองนะครับเป็นการเขียนขั้นตอนการทำงานในลักษณะของคำอธิบายที่มีรูปแบบโครงสร้างชัดเจน นะดูตัวอย่าง อันนี้ก็คือรูปแบบ ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ไม่มีกฎที่แน่นอนไม่เจาะจง ใช้คำเฉพาะเริ่มต้นนะ ใช้ย่อหน้านะครับในการเขียนทำงานย่อยและไม่ระบุอุปกรณ์ ข้อมูลต่างๆที่ใช้ควรอยู่ในรูปของตัวแปร ลักษณะที่ดีหนึ่งชัดเจนสั้นกระชับรูปแบบแนบแน่นแปลเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ได้เร็ว อันนี้ตัวอย่างคำสั่งมาตรฐานที่ใช้สำหรับเขียนรหัสเทียมหรือรหัสจำลองนะหรือ pseudo code เนี่ยนะก็จะมี while มี case มีนะ if then else นี่ก็จะใช้บ่อย for loop นะเดี๋ยวเราก็จะใช้กัน นะ end จบหยุดการทำงาน อันนี้เป็นแทน add ก็คือเครื่องหมายบวก นะ sum นี่ก็คือเครื่องหมายลบ ขั้นตอนการเขียนรหัสเทียมเนี่ยเก็บข้อมูล นะขั้นตอนที่ 1 การกำหนดค่าให้กับตัวเก็บข้อมูลหรือตัวแปร ขั้นตอนที่ 2 การรับข้อมูล ขั้นตอนที่ 3 การคำนวณทางคณิตศาสตร์ ขั้นตอนที่ 4 การเปรียบเทียบและการตัดสินใจ ขั้นตอนที่ 5 การดำเนินงานแบบทำซ้ำ ขั้นตอนที่ 6 การแสดงผลลัพธ์ทั้งจากจอภาพเครื่องพิมพ์และอุปกรณ์อื่นๆอันนี้ตัวอย่าง Algorithm แบบรหัสเทียม นะตัวนี้ start 1 2 3 แล้วก็ end นะ อันนี้คือวิเคราะห์โจทย์วิเคราะห์โจทย์ อันนี้คือตัวอย่าง นะเขียนโปรแกรมหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ เราก็มาเขียน Algorithm คำนวณเริ่มต้น รับค่าแปรรับคำนวณหาพื้นที่แสดงผลที่จบ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะการหาพื้นที่สามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ ก็จบหน่วยที่ 2 เดี๋ยวพอก็พบกันหน่วยที่ 3 นะครับ เราก็จะเริ่มลงมือการเขียนโปรแกรมน่าจะอยู่ในหน่วยที่ 4 แต่หน่วยที่ 3 ก็จะอธิบาย เกี่ยวกับเรื่องของ Python ว่ามันเป็นอย่างไรก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันหน่วยที่ 3 นะครับ สวัสดีครับ